ค่ะ
ค่ะ
เรือนร้อยรักเป็นไงบ้างคะ
โอ้
โอ้ จบ
<laughs>
โอ้อะไรล่ะเธอ
ไม่ หลายคนจะเอ้ยทำไมได้มาคู่กันเพราะว่ามาจากเรือนร้อยรักไง
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นไงคะตอนจบเป็นโหเรตติ้งพุ่งมาก
โอ้ยต้องบอกเลยว่าเรตติ้งดีนะเรตติ้งดีมากขอบคุณเราอยากจะขอบคุณมากกว่านะครับ
อ่า
อยากจะขอบคุณแฟนๆอยากจะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เปิดใจรับนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเจอกันด้วย
นี่
ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ happy มากเนาะในเรื่องของการทำงานเรื่องของกระแสตอบรับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนจนทุกวันนี้จริงๆครับผมมันเป็นการทำงานที่เรามีความสุขมาก แล้วก็ดีใจที่เราได้ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ดูแล้วทุกคนมีความสุขเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณน้องหญิงด้วยไหมคะน้องหญิง
น้องหญิงเองค่ะ น้องหญิงน้องหญิงก็น้องไม่ใช่น้องหญิงน้องหญิงก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องหญิงไหนอะ
ฮะ
น้องหญิงไหน
คือ
เราเรียกตัวเองว่าหญิง
หญิงเออ
ทำไมต้องทำไมต้องชื่อหญิงอะ
จะได้ดูหวาน
อะไร
หวานไง
คือเราเล่นในไอจีเรียกตัวเองว่าหญิงเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อคือไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดู <laughs> เดี๋ยว
ดูจกจกยังไงไม่รู้นะคะ
อ้าวอะไรค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะอะไร
ไม่บางทีบางอย่างมันก็แบบ
ครับ
คือไม่ต้องมีใครไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
กับมันก็อะไรเองตัวด้วยตัวเองอ่ะ
คือไม่สงสัยคือเราไม่ได้แบบว่า
ลั่นลั่นเหรอลั่นเหรอ
ไม่ได้ลั่นอะไรก็แค่ถามน้องว่าแบบเอ้ยทำไมทำไมเรียกชื่อตัวเองอย่างนั้น
สำหรับตัวของหญิงเองนะคะ หนูนาก็ ปลาบปลื้มค่ะ feedback ทุกคนก็ชื่นชอบนะคะ แล้วเราไปไหนคนก็แบบเออสุดชมว่าละครเรือนร้อยรักสนุกเราก็รู้สึกดีใจค่ะ
แม้จะมีคนตายคนแบบได้รับกรรมไหมเนาะ
โหตาย
เป็นเรือนร้อยศพนั่นเองค่ะ
<laughs> จริงๆมันเป็นเรือนร้อยศพมากกว่านะ
จริงทุกคนตายกันเยอะแยะมากเลยค่ะ
เออ
ค่ะอ่ะก็ถามโปรเจกต์ต่อไปนั่นก็คือ
ราชินีหมอลำค่ะ
โอ้เรื่องนี้
ฝากให้ติดตามด้วยนะคะ
เรื่องนี้ฝากติดตามน้องสาวของคนนี้ครับเพราะว่าทำการบ้านหนักมากนะครับโดยเฉพาะ
ก็ได้คุณพี่เลยนะคะคอยช่วย
<laughs> โดยเฉพาะ
ภาษาอีสานบอกค่ะ
ภาษาอีสานเราก็สอนไปบ้างเราก็แนะนำไปบ้างแต่ว่าน้องเป็นนักร้องไงครับคือน้องเป็นคนที่เรียนรู้เร็วเก่งมากแล้วก็เรื่องของการร้องเพลงลูกทุ่งไม่ต้องห่วงนะครับ
ภาษาอีสาน หืม
ว่าวว่าวภาษาอีสานได้เราบอกค่ะ
บ่ได้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
หนูนาเองจ้า
หนูหนูหน้าเองจ้า
ฝากเบิ่งละครนะเด้อ
ฝากเบิ่งละครหน่อยเด้อ
เออชอบจังแล้วตูมตามนะคะมีงานไหมเนี่ย
อันนี้ไง
นี่ไงตอนนี้กำลังถ่ายทำสงครามนางงาม
สงครามนางงามสอง
อ๋อแซ่บแซ่บ
สองอยู่ครับ แซบแซบแซบ
อ่ะ
เล่นเป็นนางงาม
ใช่ครับ
นึกว่าปลอมตัวมาอีกที
เล่นเป็นนางงามเองค่ะ
เบอร์สิบเอ็ดค่ะเบอร์สิบเอ็ด
ผมยาวมากผมยาวมาก
แซ่บไหมอ่ะพี่ตูม
วันนี้ก็สำหรับสงครามนางงามก็ เป็นอีกเป็นอีกเอ่อมันยังแซบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะมีวิธีการเล่าที่เปลี่ยนไป
อ่า
แล้วก็สนุกมากขึ้นแน่นอนครับ
จะมี love scene ให้ฮือฮาไหมคะ
จะเหลือหรือครับเนาะสงครามนางงามมันไม่น่าจะเหลืออยู่แล้วครับมันมี
น้องจะไม่พูดน้องจะไม่พูด
ในส่วนของตรงนี้ก็รอดู
นี่น้องจะไม่พูด
ริมฝีปากของพี่มะตูมดีกว่า
ครับเปื่อยหมดแล้วครับผม
อุ๊ย
ครับผมเพราะว่า
พูดด้วยตัวเองด้วยอ่ะไม่มีใครพูดพูดด้วยตัวเองด้วยคิดดูสิคะมันจะเป็นยังไงพูดด้วยตัวเองด้วย
<laughs>
เอาเป็นว่า
มีคนบอกไหมครับว่าผมรักหนูนามากครับ
<laughs>
ผมรักเขามากครับผม
แน่นอนค่ะหนูเป็นน้องที่น่ารักของพี่ตามเสมอนะคะมีเรื่องอะไรหนูก็ไปบอกคนอื่นทั้งหมด
จริงบอกว่า
<laughs> บอกว่าพี่ตามรักน้องมากไงอ่
พี่ อ๋อ
เอาอย่างนี้เขาบอกพี่พี่ตามเนี่ยมีแฟนแล้วจริงหรือเปล่าคะ
า ไม่ ไม่จริงหนูก็ไม่เห็นเขาคุยกับใครนี่คะอ้อยอ้อย
มีในส่วนของงานจกวันนี้
ส่วนในส่วนของความรัก หนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ หนูไม่ประสาก็ขอให้พี่ตามได้ตอบเอง
คือจริงๆแล้วผมอยาก ในชีวิตที่ผ่านมานะครับเวลาที่ที่เราแบบดูแลใครรักใครมาโดยทั้งชีวิตเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากเอาความรักที่ยิ่งใหญ่ของผมไปมอบให้คนคนเดียวนะฮะผมก็เลยอยากจะเอาความรักครั้งนี้เนี่ย
มอบให้ใคร
มาดูแลน้องดีกว่ารักน้องอย่างเงี้ยฮะรักน้องดูแลน้องแล้วก็ ให้กำลังใจน้องในเรื่องของการทำงานสู้ๆนะคะ
โอตีแรงผิดปกติ
เอาเป็นว่าโสดทั้งคู่แหละเนาะ
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราต้องมาอวยผ้าห่มมือสุดท้ายค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้วันแรกแต่สามารถติดตามชมได้
ใช่ฝากติดตามชมด้วยนะคะผ้าห่มผืนสุดท้ายนะคะ
อ๋อ
ก็ตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะ ก็สามารถมาดูได้ที่รัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ
ใช่ ครับผมเขามีสโลแกนสั้นๆนะครับว่าเมื่อคุณดูผ้าห่มผืนสุดท้ายจบแล้วนะครับคุณจะสามารถร้องเพลงชาติไทยได้อย่างเต็มภาคภูมิมากๆครับ
ว่า
อืมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ